ค่ะ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวรินธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขออภิปรายสนับสนุนญัตติให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาติดตามตรวจสอบและนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เอลนีโยค่ะ ท่านประธานคะ เอลนีโยไม่ใช่ศัพท์แปลกใหม่หรือไกลตัวเราแต่อย่างใดนะคะเอลนีโยเคยเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เร่งให้เกิดอากาศหรือความร้อนสูงสุดของโลกมาแล้วในปี 2559 ค่ะ และประวัติศาสตร์ตรงนั้นกำลังจะย้อนกลับมาในปี 2566 นี้ค่ะ เชื่อไหมคะท่านประธานเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหรือ2เดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมในปีเดียวกันในรอบ 174 ปีค่ะ ขณะที่เลขาธิการอุตุนิยมวิทยาหรือว่า WMO ประกาศมาตั้งแต่ 4 เดือนที่แล้วแล้วค่ะว่าตอนนี้พวกเรากำลังประสบกับเอลนีโญที่จะทุบสถิติอุณหภูมิโลกแซงเมื่อ 7 ปีที่แล้วก็เป็นไปได้ค่ะ และแน่นอนค่ะท่านประธานวิกฤตด้านสภาพอากาศแปรปรวนย่อมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ค่ะและวันนี้ปรากฏการณ์เอลนีโญได้แผลงฤทธิ์ชัดเจนแล้วนะคะขอสไลด์แผ่นที่1ค่ะ ถัดไปค่ะในประเทศไทยค่ะจากข้อมูลปริมาณน้ำฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมชลประทานจะเห็นได้ว่าปริมาณฝนตกเฉลี่ยนะคะในปี 2566 เนี่ยต่ำกว่าปริมาณฝนตกเฉลี่ยถึง 18% ค่ะ นี่เป็นการเทียบจากค่าเฉลี่ยปกติที่ฝนตกในรอบ 30 ปี และล่าสุดค่ะท่านประธานเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมานี้เองสำนักงานกรมชลประทานที่ 8 โดยโครงการชลประทานนครราชสีมาก็เพิ่งรายงานสภาพน้ำกักเก็บในอ่างเก็บน้ำของนครราชสีมาว่า อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 4 แห่งและขนาดกลาง 23 แห่งเนี่ยมีปริมาณการกักเก็บน้ำปัจจุบันอยู่ที่ 488.38 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 40.14% ค่ะแต่เป็นน้ำที่ใช้ได้เพียง 425.90 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือกำลังของน้ำลดลงเกือบเท่าตัวในปีเดียวกันค่ะ ท่านประธานคะ ถ้าเราดูปริมาณน้ำใช้การได้ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางในทุกภาคขอสไลด์แผ่นถัดไปค่ะ เราจะพบเห็นว่าเรากำลังเผชิญกับสภาวะวิกฤตในภาพรวมน้ำใช้ทั้งประเทศในปี 2566 ค่ะ ปัจจุบันเรามีน้ำที่ใช้ได้อยู่เพียง 23,530 ล้านลูกบาศก์เมตร น้อยกว่าปี 65 ถึง 5,166 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ และส่งผลอย่างรุนแรงแน่นอนในภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ แม้เราจะสามารถบริหารจัดการน้ำใช้ในฤดูกาลเพาะปลูกนี้ได้ก็ตาม แต่ถ้าคาดการแบบนี้ในรอบ 20 ปี และในระยะ 3 ปีข้างหน้าค่ะ สถานการณ์ภัยแล้งจะเข้าขั้นวิกฤต และผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเรื่องนี้ก็คือเกษตรกรค่ะ มีการคาดการณ์ความเสียหายค่ะว่าเอลนิโยในปี 66 อาจจะส่งผลเสียหายต่อพืชเกษตรกรที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปี มันสำปะหลัง ยางพารา ข้าวโพด อาหารสัตว์ และผลไม้เช่นทุเรียนที่กำลังเป็นสินค้าส่งออกค่ะ และมีมูลค่าความเสียหายกว่า 48,000 ล้านบาท นี่เรายังไม่รวมการขาดแคลนน้ำใช้ในภาคอุตสาหกรรมค่ะ ถ้าสถานการณ์เอลนิโยลากยาวไปจนถึงเดือนมีนา 2567 ค่ะ ขอสไลด์แผ่นที่ 3 ค่ะ ค่ะ จากดัชนีชี้วัดของ ONI ค่ะท่านประธาน คือค่าชี้วัดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำทะเลตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิก หรือคาดการณ์วิกฤตเอลนิโยเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันประเทศไทยนะคะเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนิโยแล้วตั้งแต่ปลายปี 66 และจะเด่นชัดมากในต้นเดือนจนถึงเดือนมีนา 2567 หรือมากกว่านั้น อุณหภูมิเหล่านี้จะเพิ่มสูงขึ้น และจะส่งผลให้ปริมาณฝนตกต่ำลง และวิกฤตภัยแล้งค่ะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการที่เราจะต้องร่วมมือกันแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะท่านประธาน ภายใต้การนำของรัฐบาลเพื่อไทยค่ะ เราเล็งเห็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม และความแปรปรวนของโลกค่ะ ความรุนแรงของน้ำที่แห้งทุกวันและรุนแรงมากขึ้น เราจึงมีแผนการบริหารจัดการน้ำภายใต้เป้าหมายก็คือ ลดความรุนแรง น้ำต้องไม่ท่วม น้ำต้องไม่แล้งและประชาชนต้องมีน้ำดื่มน้ำใช้ตลอดปี โดยเรามีแผนเร่งรัดพื้นที่ชลประทาน 35 ล้านไร่เป็น 50 ล้านไร่ หรือเพิ่มขึ้น 40% ในระบบชลประทานภายใน 4 ปีค่ะ ตลอดจนการจัดการต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำอย่างเป็นระบบ โดยสร้างทางเชื่อมต่อหรือการระบายน้ำฝัดเวสู่ทะเลค่ะนี่เป็นภารกิจที่สำคัญที่ทางพรรคเพื่อไทยมองเห็น และในฐานะพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ รัฐบาลชุดนี้ค่ะ ไม่ได้เพิกเฉยต่อเรื่องเหล่านี้ ในทุกภาคส่วนเพราะเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างจริงจังทางรัฐบาลจึงได้ตั้งให้คณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้รับทราบรายงานผลกระทบของเอลนีโญและได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อรองรับสถานการณ์เอลนีโญแล้วซึ่งข้อเสนอตรงนี้ทำขึ้นสอดรับค่ะเพื่อให้ศึกษาความเป็นไปได้ในการออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในต่างจังหวัด หวังว่าจะออกมาตรการรองรับมือผลกระทบได้อย่างเร่งด่วนโดยการบูรณาการหลายหน่วยงานจากภาครัฐเข้ามาร่วมช่วยแก้ปัญหาโดยไม่จำเป็นต้องรอตั้งงบประมาณของระบบราชการค่ะ และที่สำคัญค่ะดิฉันเห็นด้วยถ้าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อติดตามตรวจสอบแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยแล้งควบคู่ไปกับการทำงานของรัฐบาลค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศต้องเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ต้องหาแนวทางแก้ไขเพราะมันส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่อาชีพของพี่น้องประชาชนคุณภาพชีวิตไปจนถึงเศรษฐกิจของประเทศและด้วยอำนาจหน้าที่ที่เรามีค่ะเราไม่อาจเพิกเฉยต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้ ประเด็นนี้จึงไม่ควรเป็นกระแสรองอีกต่อไปค่ะดิฉันอยากเห็นประเด็นสิ่งแวดล้อมเป็นกระแสหลักในประเทศไทยให้ได้ค่ะและอยากเห็นวิสัยทัศน์ที่มองไกลเพื่อให้เราได้อาศัยอยู่ร่วมโลกอย่างยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับต่อไปขอเชิญคุณ ธีรชัยพันธุมาศครับ
ท่านประธานที่เคารพผมธีร